ปัญหาการคัดแยกขยะ ปัญหาสิ่งแวดล้อมในปัจจุบันเป็นปัญหาใหญ่ซึ่งมีหลากหลายปัญหา ได้แก่ มลพิษทางน้ำ
ขยะพลาสติกในทะเลเพิ่มจำนวนมากขึ้นทุกวัน
มลพิษทางบก หรือมลพิษทางอากาศ
การสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติคาดการณ์ว่า
แต่ละปัญหาล้วนทำให้ธรรมชาติและระบบนิเวศเสื่อมโทรมไปตามกาลเวลา
ขยะพลาสติกจะเพิ่ม ขึ้น ปีละ
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
นั่นหมายถึง
กับฝีมือมนุษย์เอง
จำนวนขยะพลาสติก
ที่ทำให้ธรรมชาติเสื่อมโทรมเป็นอย่างมาก
จะมากกว่าประชากร ใน
ภายในระยะเวลาอันสั้น ปัญหาทั่วโลกที่พบเจอมีหลากหลายปัญหา
พวกมัน ของมหาสมุทร
ไม่ว่าจะเป็น
ซึ่งสำคัญต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์
มลพิษจากน้ำซึ่งเกิดจากการปล่อยน้ำเสียลงแม่น้ำ
มันทำร้ายสัตว์ทะเลจำนวนมหาศาล
หรือ มลพิษทางอากาศ ที่เกิดจากการใช้ยานพาหนะส่วนตัว การไม่คัดกรองฝุ่นก่อนออกจากอุตสาหกรรม
เจ้าโลมา พยายาม ออกจากจมูกของมัน
หรือ การควบคุมมลพิษที่ไม่ได้มาตรฐาน จึงเป็นปัญหาทำให้สิ่งแวดล้อมเสื่อมโทรม
ปลาดำน้ำ
แต่ปัญหาที่พบเจอได้มากที่สุดก็คือ
เจ้าปลาตัวนี้สีนวล เขาเข้าไป
ปัญหาขยะ
จึงถือว่าเป็น
ซึ่งเป็นปัญหาที่พบเจอได้ทุกมุมโลก
ในถุงพลาสติก
เรามิอาจเลี่ยงปัญหาเหล่านี้ได้เลย โดยเฉพาะประเทศไทย
มันเป็นโชคดีของเจ้าปลาน้ำ
ปัญหาขยะในประเทศไทยเป็นปัญหาที่หนัก
ที่นักดำน้ำช่วยไว้ได้ทัน
และปัญหาตกค้างที่ไม่สามารถกำจัดได้หมด
นักดำน้ำชาวประมง ที่ใช้แก้วพลาสติกเป็นด้าม
จากรายงานของกรมควบคุมมลพิษระบุว่าในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เขาเลยพยายามส่งตัวกลับ
สถิติของปริมาณขยะมีขยะที่ไม่ได้รับการกำจัดอย่างถูกต้องปริมาณ
เพื่อให้มันอยู่ได้อย่างปลอดภัยกว่า
หกจุดหกเก้า ล้านตัน คิดเป็นร้อยละ หก จากปริมาณขยะทั้งหมดในปีนั้น หากดูสถิติแบบละเอียดจะพบว่าคนไทยสร้างขยะวันละ
แต่ดูในมุม ก็จะแตกต่างกับแก้วพลาสติกอย่างไร
หนึ่งจุดหนึ่งกิโลกรัมต่อวันในหนึ่งปี จะสร้างขยะมากถึง หกแสนหกหมื่นเก้าพันห้าร้อยสิบแปด ตันต่อปี จะมีขยะที่สามารถนำไปกำจัดได้อย่างถูกต้องแค่
ในที่สุด มันก็แก้วพลาสติกขึ้นมาได้
แปดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่จุดหกเจ็ด ล้านตัน
และมันได้อยู่บ้านตามธรรมชาติแล้ว
และยังมีขยะอีกมากมายที่ไม่ได้รับการกำจัดได้อย่างถูกต้อง จึงก่อให้เกิดปัญหาขยะตามมามากมาย เช่น เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค หรือ
ในทะเล
การรั่วไหลของขยะลงสู่ท้องทะเล ทำให้เกิดปัญหา
เจ้าโลมา ที่ตาย
สัตว์ในท้องทะเลตายเป็นจำนวนมาก และปัญหาสะสมของไมโครพลาสติก
เรือพลาสติก ป่าและมัน
ปัญหาขยะล้วนทำให้เกิดปัญหาทุกปัญหาตามมา
ได้
และเป็นผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมากที่สุด โดยส่วนใหญ่ปัญหาเหล่านี้เกิดจาก
ฟอสซิลปลากระเบน
การกำจัดขยะอย่างผิดวิธี การแยกขยะไม่ถูก เนื่องจากคนขาดความรู้ ความตระหนัก ความเข้าใจของปัญหาที่เกิดขึ้นและผลกระทบที่จะตามมา หรือภาครัฐจัดสรรงบไม่เพียงพอ รวมถึงการเข้าถึงจุดที่ทิ้งขยะไม่เพียงพอต่อสัดส่วนของประชากรในพื้นที่นั้นๆ เช่น จุดคัดแยกขยะเพื่อนำไปรีไซเคิล การให้ความรู้ต่อประชากรและแหล่งเรียนรู้ จึงเป็นเหตุที่ทำให้เกิดรูปแบบกิจกรรมให้ความรู้ปรับความเข้าใจ และกิจกรรมโปสเตอร์เชิญชวน เพื่อให้ผู้คนได้ปรับเปลี่ยนความคิด ความเข้าใจ และเห็นประโยชน์ของการคัดแยกขยะ ซึ่งเสนอความรู้และการดำเนินการผ่านรูปแบบวิดีโอ โปสเตอร์ และกิจกรรมเกม ในช่วงเช้าของทุกวันของมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับสอง เพื่อเป็นแนวทางทำให้คนรุ่นใหม่เกิดไอเดียในการนำขยะไปรีไซเคิล การแยกขยะได้ถูกต้องตามประเภทของถังที่กำหนดไว้ มีความรู้ ความสามารถ ความเข้าใจ ผลดีและผลเสียของการกำจัดขยะได้อย่างถูกวิธี และยังเป็นแนวทางทำให้ผู้อื่นสนใจที่จะศึกษา เรียนรู้ ต่อยอด เพื่อให้อนาคตมีสิ่งแวดล้อมได้ดียิ่งกว่าเดิมที่เคยเป็น เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในการทิ้งขยะและความใส่ใจจากเดิม จึงทำให้เกิดเป็นรูปแบบกิจกรรมดังกล่าว
กิจกรรมที่หนึ่ง ร่วมเข้าใจปัญหาขยะ วัตถุประสงค์ เพื่อเป็นแหล่งให้ข้อมูลและความรู้ เกี่ยวกับการแยกขยะ และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและความรู้ความเข้าใจของประเภทขยะ ข้อดีข้อเสียและประโยชน์ ในการประเมินนะครับ หากเด็กมีความเข้าใจว่าทำไมเราควรคัดแยกขยะ ผลดีและผลเสียของการคัดแยกขยะ มีความเข้าใจในการคัดแยกขยะ จะประเมินจาก Google Form จำนวน ห้า คำถามครับ หากครึ่งห้องสามารถตอบได้มากกว่า สาม คะแนน เกิน สามสิบ คนนะครับ หรือก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของห้องนะครับ จาก สี่สิบสี่ คน ถือว่าเด็กมีความเข้าใจในการคัดแยกขยะ และถังขยะในห้องถูกคัดแยกตามถังขยะที่กำหนดให้ โดยใช้ Google Form ในการประเมินนะครับ เราจะทำการประเมินในวันที่ ยี่สิบห้า โดยลิงก์นี้นะครับ เราจะส่งผ่านไลน์กลุ่มของห้อง ม สี่ทับสี่ ครับ สรุปผลกิจกรรมที่ หนึ่ง จากการที่ได้ประเมินผ่าน Google Form ไปข้างต้น มีเด็กนักเรียนประเมิน สามสิบสี่ คน ผลออกมามีดังนี้ หนึ่ง รูปแบบการนำเสนอ ยี่สิบ คน หรือ ห้าสิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ประเมินความน่าสนใจปานกลาง และมีความน่าสนใจมาก สิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ รูปแบบกิจกรรมในส่วนของเกม ยี่สิบเอ็ด คน หรือ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ตัวเกมมีความน่าสนใจมาก และมีความน่าสนใจปานกลาง สิบสาม คน หรือคิดเป็นร้อยละ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์
ของกิจกรรมที่สอง โปสเตอร์เชิญชวน เป็นโปสเตอร์ให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดการขยะ การคัดแยกขยะ สาระความรู้ และการคัดแยกขยะ เพื่อเป็นการกล่อมสติ เพื่อทำให้เขาคิดได้ว่าควรทิ้งขยะประเภทไหนลงในถังไหน โดยจะนำโปสเตอร์ใหม่ๆมาไว้ที่หน้าห้องทุกวัน เป็นสาระความรู้ในการใช้ชีวิตประจำวัน วัตถุประสงค์เพื่อเป็นแหล่งให้ข้อมูลและความรู้เกี่ยวกับการจัดการขยะ โดยใช้โปสเตอร์เปลี่ยนความความคิด โดยกิจกรรมที่สอง เราจะทำโปสเตอร์ให้ความรู้เกี่ยวกับการคัดแยกขยะ การจัดการขยะ และผลดีผลเสียของการคัดแยกขยะ การประเมินผล หากขยะในห้องถูกทิ้งถังขยะตามประเภทได้อย่างถูกต้อง และเป็นระเบียบในช่วงเวลา เจ็ด วัน จะถือได้ว่าเด็กได้มีความรู้จากการนำเสนอไปในข้างต้น สรุปผลกิจกรรมที่สอง จากการที่ประเมินผ่าน Google Form ไปข้างต้น มีเด็กนักเรียนประมาณ สามสิบสี่ คน ผลออกมาดังนี้ ในส่วนของโปสเตอร์ สิบแปด คน หรือ ห้าสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โปสเตอร์มีความน่าสนใจมาก สิบสาม คน หรือ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ โปสเตอร์มีความน่าสนใจปานกลาง และ สาม คน หรือคิดเป็นร้อยละ แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ โปสเตอร์มีความน่าสนใจน้อย ภาพรวมทั้งหมดในหนึ่งสัปดาห์หลังจากการนำเสนอ สิบเก้า คน หรือ ห้าสิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มีความพึงพอใจในระดับปานกลาง และ สิบห้า คน หรือคิดเป็นร้อยละ สี่สิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีความพึงพอใจมาก